สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กัน เราไปทำกิจกรรมเบนยิมกันก่อนค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมเบนยิมกันเลยค่ะ และกิจกรรมเบนยิมของคุณครูนะคะ มีชื่อว่าจับหัวจับหูจับไหล่ เราไปเริ่มทำกิจกรรมเบนยิมกันเลยค่ะ จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหู จับไหมจับให้ฉันดู จับไหมจับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ เมื่อเราทำกิจกรรมเบนยิมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลยค่ะ
Balance scale อุปกรณ์ แก้วพลาสติก เชือก กรรไกร ไม้แขวนเสื้อ ไม้เสียบลูกชิ้น ขั้นตอนแรกในการทำ Balance scale ของเรานะคะ โดยเราจะนำไม้เสียบลูกชิ้นมาเจาะลงบนแก้วพลาสติกแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ในการเจาะนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนเจาะนะคะ ไม่งั้นไม้เสียบลูกชิ้นจะบาดมือเด็กๆได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำเชือกมาร้อยได้เลยค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะใช้เชือกร้อยลงไปในรูที่เราเจาะได้เลย จากนั้นมัดเป็นปมนะคะ ในขั้นตอนการมัดเป็นปม รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆมัดได้นะคะ เมื่อเราร้อยเชือกลงไปในรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามามัดเชือกให้เป็นปมกันค่ะ ขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆมัดด้วยนะคะ เมื่อเรามัดแก้วเสร็จทั้งสองแก้วแล้วนะคะ เรานำมาแขวนลงบนไม้แขวนเลยค่ะเด็กๆ คุณครูแนะนำให้เป็นไม้แขวนแบบในวิดีโอนี้เลยนะคะ เพื่อให้เด็กๆสามารถนำแก้วที่เรามัดแล้วมาแขวนแบบนี้ได้เลย จากนั้นเรามาลองทดสอบ balance scale ของเรากันค่ะ คุณครูก็จะใส่ของไปสองอย่างนะคะเด็กๆ ทางด้านซ้ายและด้านขวา และให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าด้านไหนมีน้ำหนักมากกว่า และด้านไหนมีน้ำหนักที่น้อยกว่าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูสนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอหรือรูปภาพมาฝากคุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย